ว้าวไก่ตัวนี้โคตรอร่อยเลยมันเป็นไก่สายพันธุ์อะไรเหรอ ชิบหาย นี่กูแดกแมวเหรอเนี่ย เอ้ากินไปเจ้าแฮมสเตอร์นี่กินอย่างนี้นี่แกงสักหน่อยหนึ่ง นี่ เอ้า เป็นอะไรเหรอ เอ้านิ่งเฉยเลย นี่ไม่กินเหรอนี่งอนอะไร งอนเหรอ อย่างงอนสิ
เฮ้ยมันเหนื่อยอดึบ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ของกูนี่ว่ะเอาคืนไป เอ้ย ไอเวน
ดีแกล้งมันสักหน่อยนึงนี่กูไม่ได้ตัดผมมึงหรอกแค่ล้อเล่นนะเอาหน้าเพื่อน
เฮ้ โอเคอันนี้มันก็ยังไม่ทำงานหรอกนะ ต้องตัดสักหน่อยนึง เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหาย
วันนี้ช่างเป็นวันที่ฝนตกหนักจริงๆ ต้องหาที่หลบแล้วโอ้ย ไอสัตว์ กูนึกว่าเป็นคนเป่าแต่ใส่หูกูไอสัตว์ฮุบ ฮุบกระโดดโอ้ชิบหาย โอ้กูจะคุยกับครูยังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิบจิบเฮ้ยเลเซอร์มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิบจิบ อ่ะ อ่ะ
ไงจ๊ะของพี่ใหญ่แบบใหญ่เท่านี้เนี่ย
ไง โอ้ขี้เมอ
แบบของพี่มันอึดมันทนจริงๆนะ
โมทั้งนั้นเลย
พี่ขอจูบสักหน่อยนึงโอ้
กูหนีก่อนละ
อีดอกเอ้ย โอ้กูขอจูบก็ไม่ได้
ไม่อยากเจอกับพวกของเล็กๆ
นี่กูต้องไปกลับไปชักว่าวอีกแล้วเหรอเนี่ย ชีวิต โอ้โอ้เจ้ามาก็เก่าจริงๆเลยนะเนี่ย
มึงก็เก่าจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
หยุดเก่าได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ชิบหายละ
กัดหำแม่งเลย
มึงต้องได้ มึงต้องได้ นี่ไง skill แบบเทพๆได้ละ ได้ละ ลงมาเลย อ้าว ไอสัตว์แม่งเด้งกลับดีว่ะ มันโกงกูแน่
กินไข่แบบธรรมดาเลิกไม่จำมันต้องกินแบบนี้ดูดจุดจุดจุด
โอ้ This is amazing ค่อยๆสี ดูปฏิกิริยาก่อน โอ้มันตอบด้วย อีกรอบก็แล้วกันจุ๊บ ว้าว นกมันพูดอะไรวะ เฮ้ยนี่มันของกินของกูออกไป ไม่
นกแก้วมาแล้วมาลูก
อ่าเออ
โอเคนะเจ้าน้องหมา มาหาแม่มา โอเคจับดีๆนะ เอ้ย และแล้วน้องหมาก็ได้ทำการผ่าท้อง
เฮ้ย เฮ้ย นั่นมัน คิดอย่างที่ฉันคิดไหม B1 หรือว่านี่โอ้ <laughs> แมลงวันตายอยู่ในนั้นดีว่า ไหนๆก็จบคลิปแล้ว จงรับ damage ของฉันไปซะ จงรับมันไว้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ